แย่แล้ว ลืมคิดไว้ก่อน เที่ยงนี้กินอะไรดี ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างครับ และคำตอบจากเพื่อนๆ ทั้งสี่สหายจะเป็นยังไง มาดูกันว่าคนแต่ละแบบมีคำตอบที่แตกต่างกันแบบไหนกันบ้างเนาะ โอเค เที่ยงนี้กินอะไรครับ สำหรับไดนาโมเป็นคนที่แบบว่าไอเดียพรั่งพรูครับ ของน่ากินเต็มไปหมดเลยครับ มีไอเดียครับ เป็นคนที่ชอบออกไอเดีย แล้วก็แบบจริงๆก็คือกินอันไหนก็ได้จริงๆนะ เพราะเขาอยากกินหลายอย่างมาก มีไอเดียเยอะครับผม ดังนั้นถ้าถามคนนี้คุณจะได้ตัวเลือก คุณจะได้ตัวเลือกมาเต็มไปหมดเลยครับ แต่ถามว่าได้ข้อสรุปได้ไหม ค่อนข้างยาก ยกเว้นวันนั้นเขาอยากกินสิ่งนั้นจริงๆนะครับ เขาจะอยากกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ คือเยอะอะ ไก่ทอด เบอร์เกอร์ พิซซ่า โอ้ ไดนาโมอยากกินหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ อะไรก็ได้จริงๆแล้วนะ ที่อยากกิน ดังนั้น สี่ห้า อย่างเนี้ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าถ้าเราไปถามเขา เขาจะพรั่งพรูออกมานะครับ ส่วนเบลสครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเบลสคืออะไร เพื่อนกินอะไรก็กินนั่นน่ะได้นะครับ เป็นคนที่ เป็นคนที่เริ่มรู้แบบว่าตรงไหนน่าสนใจ ตรงไหนน่ากินนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขามีร้านอยากกิน แบ่งเป็นสองแบบ แบบแรกยังไม่มีร้านอยากกิน เขาจะยังไงก็ได้ขอแค่เพื่อนไปเขาไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากกินอะไรก็ตาม เขาจะชักชวนนะครับ ชักชวนทุกคนเลยนะครับ พยายามที่จะแบบกล่อมเลยแหละ กล่อมให้ไป ร้านที่เขาอยากไป ถ้าเขามีตัวที่อยาก แต่ถ้าไม่อยาก เขาก็จะยังไงก็ได้ ขอแค่เพื่อนที่เขาไปด้วย คีย์สำคัญไม่ใช่เรื่องของร้าน คีย์สำคัญคือคนที่เขาไปด้วยนะครับ อ่ะ ถัดไปเทมโปล่ะครับ เทมโปเนี่ยจะขอกินอะไรที่ไม่ได้เน้นความหลากหลายเลย ไม่ได้เน้นอะไรเลย เน้นที่ที่เคยกิน ของที่เคยกินนะครับ จะเป็นร้านที่เรียกว่าร้านเดิมนะครับ เมนูเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารู้สึกคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ในเมื่อจะไปกินข้าว ก็ต้องไปร้านที่ชัวร์สิ เขาไม่ชอบอะไรที่แปลกใหม่เกินไป unexpected เกินไป ยกเว้นนั่นคือการไปเที่ยวเพื่อชิมรสชาติใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดเป็นการพักเที่ยงที่ออฟฟิศแล้วก็ขอกินเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ ไป แต่ถ้าเพื่อนๆไปร้านอื่น มีเมนูของฉันไหม จะได้ขอกินนิดหนึ่งนะ อ่ะ สุดท้ายครับ สตีล สตีลมีความจริงจังมากๆ แต่กับเรื่องการกินอยู่แล้วนะครับ ก็จะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองครับผม นะครับ ก็จะมีแนวโน้มครับว่าฉันอยากกินสิ่งนี้อาจจะไปคนเดียวเลยนะครับ มั่นใจในตัวเอง อยากกินอะไรก็เลือกแล้วก็ไปครับ เวลาที่คิดอะไรไม่ออกจริงๆแล้วสตีลก็แค่ไปเลือกสักอย่างหนึ่งที่เขาคุ้นเคยคุ้นชินแล้วเขาก็จะจัดการตัวเองได้ง่ายมาก เพราะว่าเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มหลายครั้งครับที่ไม่ชวนเพื่อนหรือไม่สนใจใคร เพราะรู้สึกว่าเกรงใจเพื่อนๆ สิ่งสำคัญคือถ้าจะชวนเขาไปด้วย เขาอาจจะมีสิทธิ์ตอบไม่ไป แต่ถ้าถามเขาว่าเขาจะไปไหน คุณลองถามเขาก็ได้ว่าไปด้วยได้ไหม อาจจะเจอคำตอบที่สนุกสนานมากขึ้นก็ได้ครับ กับทีมงานสตีลนั่นเอง นี่คือวิธีการครับ เที่ยงนี้กินอะไร แต่ละคนมีคำตอบไม่เหมือนกัน ถ้าอยากได้คำตอบที่ชัดๆ ถามสตีล ถ้าอยากได้คำตอบที่ค่อนข้างชัวร์ๆถามเทมโป ถ้าอยากว่ารู้ว่าใครไปบ้าง ถามเบลส และสุดท้ายครับ ถ้าอยากรู้ว่าแถวนี้มีอะไรน่ากิน หรือว่าไม่มีไอเดียใดๆ อยากได้ไอเดียว่าเที่ยงนี้กินอะไร ถามไดนาโม คุณรู้ครบทุกคนแล้ว ครั้งหน้าก่อนออกไปกิน เที่ยงนี้กินอะไร ลองตัดสินใจดูนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ